โรงพยาบาลผาขาว ขอประชาสัมพันธ์ไปยังผู้รับบริการทุกท่าน ขณะนี้เรียกว่านอกเวลาราชการ มีแพทย์ให้การตรวจรักษาหนึ่งท่าน งานอุบัติเหตุฉุกเฉินให้บริการผู้ป่วยฉุกเฉิน การให้บริการของโรงพยาบาลได้แก่ หนึ่ง งานการแพทย์ฉุกเฉินหรือ อี เอ็ม เอส หรือการดูแลผู้ป่วยฉุกเฉินหน้าจุดเกิดเหตุ สอง การรักษาพยาบาลผู้ป่วยอุบัติเหตุฉุกเฉิน สาม งานส่งต่อผู้ป่วยฉุกเฉินไปยังโรงพยาบาลที่มีศักยภาพสูงกว่า สี่ งานชันสูตรพลิกศพ และ ห้า งานรักษาพยาบาลผู้คลอดสำหรับการจัดลำดับการรักษาพยาบาล เราใช้เกณฑ์การคัดแยกประเภทผู้ป่วยตามแนวทางของกรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข ผู้ป่วยจะได้รับการประเมินอาการจากพยาบาล โดยจัดลำดับความเร่งด่วนเป็น ห้า สีดังนี้ ระดับที่หนึ่ง ผู้ป่วยสีแดงหรือผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤต จะได้รับการตรวจทันที ผู้ป่วยกลุ่มนี้ได้แก่ ผู้ป่วยที่ไม่รู้สึกตัว การหายใจล้มเหลว หัวใจหยุดเต้น ชักอย่างต่อเนื่อง ภาวะช็อก และแพ้รุนแรง เป็นต้น ระดับที่สอง ผู้ป่วยสีชมพู หรือผู้ป่วยฉุกเฉินเร่งด่วน จะได้ตรวจหลังผู้ป่วยสีแดง หรือภายใน สิบ นาที ผู้ป่วยกลุ่มนี้ได้แก่ ผู้ที่มีอาการเจ็บหน้าอกเฉียบพลัน อ่อนแรงครึ่งซีกเฉียบพลัน สับสน หรือซึมลงกว่าปกติ กินสารพิษ และงูกัด เป็นต้น ระดับที่สาม ผู้ป่วยสีเหลือง หรือผู้ป่วยฉุกเฉินไม่เร่งด่วน จะได้รับการตรวจหลังผู้ป่วยสีชมพู หรือภายใน สามสิบ นาที ผู้ป่วยกลุ่มนี้ได้แก่ ไส้ติ่งอักเสบ แผลที่กระจกตา แผลฉีกขาดขนาดใหญ่ ไหล่หลุด และแขนขาบวมผิดรูป เป็นต้น ระดับที่สี่ ผู้ป่วยสีเขียวหรือผู้ป่วยทั่วไป จะได้รับการตรวจหลังผู้ป่วยสีเหลือง หรือภายใน หกสิบ นาที ผู้ป่วยกลุ่มนี้ได้แก่ ไข้หวัดตามฤดูกาล แผลฉีกขาดเล็กน้อย ข้อเท้าพลิก ปัสสาวะแสบขัด ปวดท้องหรือปวดศีรษะไม่รุนแรง เป็นต้น ระดับที่ห้า ผู้ป่วยสีขาว หรือผู้ป่วยที่มารับบริการอื่นๆ จะเป็นผู้ที่มาตรวจในเวลาราชการ หรือได้รับการดูแลภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ผู้ป่วยกลุ่มนี้ได้แก่ มารับยาเดิม ขอใบรับรองแพทย์ ทำแผลเดิม และฉีดยาตามนัด เป็นต้น ในวันราชการมีห้องฉีดยาทำแผลผู้ป่วยนอก ขอความร่วมมือให้ท่านมารับบริการภายในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เพื่อลดความแออัดของห้องฉุกเฉิน การให้บริการห้องฉุกเฉิน ผู้ป่วยที่มีภาวะคุกคามชีวิต จะได้รับการบริการเป็นอันดับแรก และคิวต่อไปตามความเร่งด่วน จะไม่เป็นไปตามลำดับคิวที่มารับบริการ ยกเว้นไม่มีผู้ป่วยฉุกเฉิน ท่านจึงจะได้เรียกพบแพทย์ตามคิว จึงขอประชาสัมพันธ์เพื่อให้ทราบโดยทั่วกัน สำหรับผู้ป่วยที่ไม่มีอาการฉุกเฉินเร่งด่วน ผู้ป่วยรับยาโรคประจำตัว ขอใบรับรองแพทย์ ขอให้ท่านมารับบริการในเวลาราชการ ขั้นตอนการรับบริการที่โรงพยาบาลผาขาว หนึ่ง ยื่นบัตรประจำตัวประชาชน หรือสูติบัตร หรือทะเบียนบ้าน สอง ซักประวัติและคัดแยกเป็นระดับสีต่างๆ เพื่อจัดลำดับความเร่งด่วน สาม รอตรวจรักษาตามลำดับความเร่งด่วน สี่ ตรวจรักษาโดยแพทย์ ห้า สิ้นสุดการรักษา กรณีกลับบ้าน รับยาที่ห้องจ่ายยา กรณีนอนโรงพยาบาล ท่านจะได้นอนที่ตึกผู้ป่วยใน กรณีส่งต่อ ท่านจะได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลที่มีศักยภาพเพียงพอในการดูแลท่าน ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลผาขาว